สวัสดีค่ะ พบกับน้องเบียร์นิสสันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้น้องเบียร์พามายนโฉมเจ้า All New Nissan Almera ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่สวยสปอร์ต และวันนี้แคมเปญของเราใจสปอร์ตสุดๆค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องเบียร์พามายนโฉมภายนอก เน้นหลักๆเลยนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากด้านหน้ากันเลยนะคะว่าชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันของเราจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ รูปทรงนี่คือตัดรับเข้ากับรถมากๆนะคะ โทนดำตัดกับสีรถนะคะ แถบสีแดงให้ด้วยนะคะ สวยสปอร์ตขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ และ เรามาดูด้านข้างกันว่าเขาจะสวยสปอร์ตขนาดไหนนะคะ เรียกได้ว่าสวยไม่แพ้ด้านหน้ากันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยของ All New Nissan Almera นะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ ภายใต้โลโก้เขาจะมีเรดาร์เซนเซอร์นะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่ตรวจจับเตือนก่อนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินให้นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าห่วงใยใส่ใจเรามากๆเลยนะคะโฉมด้านหน้าของเขาก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ สวยสปอร์ตนะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้าค่ะ เป็นแบบ LED ไฟหรี่ LED นะคะ และด้านข้างค่ะ ด้านข้างของเรานี่เลยค่ะ กระจกมองข้าง จับคู่มากับไฟเลี้ยวแบบ LED สวยงาม แล้วก็มองเห็นได้เด่นชัดนะคะ เพิ่มความปลอดภัยเข้ามาให้อีกหนึ่งระดับด้วย กล้องมองภาพรอบทิศทางของเรานั่นเอง ซึ่งด้านนี้จะเป็นกล้องของด้านข้างนะคะ และในส่วนของระบบความปลอดภัยที่น้องเบียร์พูดไว้เมื่อตอนต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตือนก่อนการชนด้านหน้า เบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ หรือว่าจะเป็นกล้องมองภาพรอบทิศทางที่จับคู่มากับระบบเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนั่นเองนี่เลยค่ะ จากภาพเมื่อมีวัตถุที่เคลื่อนไหวบุคคลนะคะ หรือวัตถุที่เคลื่อนไหวเข้าใกล้เขาจะเตือนแสดงการเตือนบนหน้าจอของเรานั่นเองนะคะ เป็นระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งระดับนะคะ นี่เราสามารถที่จะกดเลือกในมุมด้านข้างได้ด้วย กรณีที่เราอาจจะเข้าซอยแคบนะคะ จอดชิดฟุตบาท เรียกได้ว่าเป็นรถที่ครบครันสวยสปอร์ต แล้วก็ครบทั้งระบบความปลอดภัยด้วยค่ะ ค่ะและสำหรับแคมเปญสุดพิเศษที่น้องเบียร์ได้แจ้งไว้เมื่อตอนต้นนะคะ ว่าเรามีแคมเปญเด็ดๆให้นะคะ รับไปเลยค่ะ All New Nissan Almera พร้อมชุดแต่งสปอร์ตสปอร์ตรอบคันแบบนี้ ในการดาวน์เพียง 19,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจต้องแจ้งก่อนเลยว่าแคมเปญนี้มีจำนวนจำกัดแค่ 5 คันเท่านั้นนะคะ 5 คันจริงๆนะคะ หมดแล้วหมดเลย ไม่พอค่ะสุดพิเศษให้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ทัก inbox เพจโปรโมชั่นนิสสันเข้ามา หรือว่าโทรติดต่อเข้ามาหาน้องเบียร์โดยตรงนะคะ ฟรีให้เลยค่ะล้อแม็กนะคะ ปัดเงา two-tone 3 คันค่ะ 3 ท่านเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นผู้โชคดีนะคะ อย่าลืมนะคะทัก inbox เพจโปรโมชั่นนิสสันเข้ามาเลย หรือจะโทรหาน้องเบียร์โดยตรงก็ได้ที่เบอร์ 062-835-3863 นะคะสำหรับวันนี้น้องเบียร์นำแคมเปญสุดพิเศษและ All New Nissan Almera ที่สวยสปอร์ตมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ